Hey อันนี้ก็คือกล่อง face paint ของชานะคะ คือชาไม่ได้ face paint มานานมากแล้วชาก็คิดถึงแล้วมันก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำ ถ้าใครไม่รู้นะคะชาชาทำแบรนด์ face paint ของชาชาด้วยนะคะ ก็จะมีสอง palette นี่พู่กันนะคะ แบบนี้เรียกว่า split cake นะคะ มันจะมีหลายสี คือเราจะเลือกแต้มทีละสีก็ได้ หรือว่าสมมุติถ้าเราอยากใช้หลายๆสีพร้อมกัน แล้วก็หาพู่กันที่มันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ป้ายปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราป้ายสีมันก็จะมาแบบหลายๆสีพร้อมกันนะคะ แล้วก็นี้ palette สีทึบนะคะ ถ้าซื้อคู่กันก็ราคาพิเศษด้วยโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะหัวยุ่งมาก โอเค วันนี้เราจะมา paint เป็น Beetlejuice นะคะ ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ แต่ว่าเห็นใน TikTok ช่วงนี้บ่อย จริงจังนะคะ มีชุดด้วย แหมเสียดายวันนี้ไม่ใช่ฮาโลวีนนะ จะได้แบบ paint แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตนะคะ เดี๋ยววันนี้ paint ก็คือต้องลบออก อุ๊ย ไม่ได้แบบ paint นานแล้วอะ ตื่นเต้น คิดถึงการ paint อีก item หนึ่งก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางของอาชานะคะ เวลาเปิดออกมาแล้วกางอะ มันก็จะแบบเป็นแบบ ถาดอย่างเงี้ย คือมันหาของง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ face paint เลยนะคะ มีสเปรย์ผงเขียวด้วยนะ ตื่นเต้นอะไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง โอเค อันเนี้ยมันเป็นสี water activate ก็คือเราต้องใช้น้ำเพื่อที่สีมันจะออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาล้างเราต้องใช้สบู่ลงนะทุกคน ถ้าเรายิ่งใช้น้ำอะ สีมันจะยิ่งแบบชัดขึ้นนะคะ นี่ที่ล้างพู่กัน จะใช้ sponge นะคะ ก็คือจะจุ่มน้ำก่อน แล้วก็หมาดๆพอนะทุกคน ป้ายลงไปได้เลยนะคะ ถ้าน้ำเยอะไปมันก็จะใสนะทุกคน แต่ถ้าน้ำน้อยไปมันก็จะไม่ออก <gasps> ขาวแล้ว ขาวไปก่อนนะคะ ต้องขาวมาถึงคอเลยเนี่ย แล้วแต่ความจริงจังของเรานะคะ ว่าเราอยากจะขาวแค่ไหน อันนี้เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่แพ้ เพราะจริงๆอาชาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก แต่ชายังไม่เคยสิวขึ้นเพราะการ face paint ของอาชาเลยนะ ใช่มีกระจกตรงนี้ด้วย ใช่เห็นฝรั่งอะทำแบบ challenge Beetlejuice เยอะมาก แต่ว่ายังไม่เห็นคนไทยทำเลยอะหรือว่าแบบหนังมันไม่ค่อย mass ที่นี่ก็ไม่รู้นะ แต่มันก็เข้าโรงไทยนะคะ ใช่เห็น เพราะว่าอย่าใช้น้ำเยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวมันแบบเหลวเกิน นี่คือแบบไม่ได้เปิดเลยเลยนะ <laughs> ใช้ใจนะ ตลกอะเขาจริงจัง ตอนนี้เหมือนจะไปลำ ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าเสื้อเชิ้ตมันก็ต้องแบบติดกระดุมคอเนาะ ประมาณนี้ก็ได้ทุกคน เราไม่ใช่ Beetlejuice ที่ขาวมากนะคะ เราเป็น Beetlejuice ที่ขาวประมาณนึงพอ ขาวแล้ว ภูมิใจพอใจจบที่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องลงตา มันจะเป็นแบบออกสีม่วงๆนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ sponge เหมือนกัน แล้วก็ใช้ palette อันนี้ solid นะคะ ใช้สีม่วงอันนี้ จุ่มน้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น makeup sponge นะทุกคน มันจะไม่ค่อยซับน้ำเท่าไหร่นะคะ ก็นี้ จุ่มได้เลยเห็นปะ ติดง่ายมากนะคะ โอเค ตอนนี้เหมือนโดนต่อยมา เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย คือ Beetlejuice เป็นเหมือน character ที่มีมานานมากๆแล้วนะคะ หนังอะแต่ไม่เคยดูเลยเดี๋ยวจะต้องไปดูนะคะ เพราะไหนๆเราแต่งเป็นเขาแล้วแฮะโอเค ม่วงแล้ว ทีนี้เราต้องมาแต้มสีเขียวกันนะคะ ก็ล้าง sponge ก่อนอู้ใครที่เพิ่งมาติดตามใหม่จะงงนะ ชาชอบ face paint มากนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ชาชาทำคอนเทนต์ไว้เยอะมาก ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ paint เลยนะคะ ก็คิดถึงมากๆเลย happy มากๆเลยที่แบบ <laughs> ได้กลับมา paint อะสีพวกนี้มันใช้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็มันชัดมาก ทีนี้เราใช้สีเขียว palette เดิมเลยนะคะ แล้วก็ถ้าแบบสีใครแตกแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวพอมันโดนน้ำมันก็กลับมาผสานกันใหม่ อันเนี้ยคือเราจะทำให้เหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นมอสอะตะไคร่อะทุกคน เพราะว่าแบบ Beetlejuice เขาจะแบบเขาจะแบบทำไมก็ไม่รู้แต่เขาเป็นตะไคร่อะทุกคนจะเห็นอะ <laughs> นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวต้องลงสีดำเพิ่มทุกคนจริงจังจริงจังมาก แล้วก็เดี๋ยวตรงตาตรงนี้เวลาเราทำย่นใช่ป่ะ เราจะแต้มสีดำให้มันดูแบบ พู่กันพวกนี้ก็คือพู่กัน paint สีน้ำทั่วไปเลยนะคะ สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอาสีดำนะคะเราก็จะแบบแต้มฟุ้งๆ <gasps> เยอะเกิน <laughs> เป็นจำเลย เอาอันนี้ดีกว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต้มแบบนี้แหละที่ต้องการเหรอเยอะไปทุกคน เพลินนะทุกคน เริ่มเขียวมาก เอ่อ อ๋อ ตา สีดำนะคะ เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นขีดขีดขอดูกระจกกัน เห็นปะไปขีดขีดทุกคน นี่คือเอฟเฟกต์ที่ต้องการนะคะ I love it โอเค แล้วก็ปากฉันจะให้ดูปากมัน magic มากชาชาไปดูคนอื่นเขาทำมานะคะแล้วชาก็อยากทำมาก เอาเล็กหน่อยดีกว่า โอเค เริ่มแรกเราจะต้องเอาสีเขียวนะคะ ลงที่ปาก เห็นไหมสีชัดมาก ให้ว่าเดี๋ยวสีออกกันเลย สีแบบแน่นมาก อืม มันจะมีสีเขียวอะขีดๆอยู่ข้างในทุกคน คิ้วหน้าต้องเบาๆนะคะ ไม่งั้นมันจะแปลกเกินไป คิ้วมาแล้ว ปากชายังไม่ชอบช่วยทำใหม่ เราทิ้งเวลาไม่นานพอสำหรับลงสีดำเห็นปะเช็ดง่าย รอแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะเขียนคิ้วเพิ่ม เบาๆนะอ้ายชอบแล้ว โอเค ใต้ตาเรายังแบบว่ามันมีแบบสีเนื้ออยู่นิดนึงนะคะ เราจะมาเติมสีม่วงเพิ่ม ใช่เห็นทุกคนอ่ะเขาแบบแต่งตาสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดมาสคาร่าแล้วก็ เอ้ย เราจะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แต่ว่าก่อนอื่นมา lip take two นะคะ เดี๋ยวมันจะว้าวกว่าเดิม โอเค ระหว่างรอลิปแห้งนะคะ เราจะมาปัดมาสคาร่ากัน ดัดขนตาก่อน ขึ้นไหมมองไม่เห็นเลยอะแล้วเดี๋ยวผมมันจะทำแบบว่าใส่เจล wet look ลงไปนะคะ ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันทำไม่เป็น มาสคาร่า หืมหืมหืมอ่าทุกคนนี่คือเอฟเฟกต์ที่ฉันต้องการ แต่ครั้งแรกนะคะเห็นปะโอเคฉันรู้สึกว่ามันดีมากสำหรับชาชาชอบแล้วนะคะ จบจบมาผมค่ะ ผมทีเนี้ยยากเพราะว่าทำผมไม่เป็น ปกติเป็นคนไม่หวีผมนะคะ เสยอย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ โอเคอ่ะสมมุติอย่างนี้นะ อันนี้ก็เพิ่งสั่งมามาเมื่อกี้นะคะ บ้านไม่มีเจลเฮ้ยเหนียวอะเจลมันเหนียวทุกคนทำไงอะห้ามโดนหน้าห้ามโดนหน้าเดี๋ยวสิวขึ้น อ่ะ เหมือนจะได้ หูต้องขาวปะเนี่ย มีตุ้มหูอะไม่อยากขาวเลย พอมีฝีมืออยู่มา อุ้ยเหนียวมาก เหนียวมือมากทุกคน ผมใช้หนามากทุกคน ต้องจับช่อขึ้นมา อันนี้เหมือนเยลที่เขาใส่แบบนางรำอะทุกคนแบบเยลเปียกๆจริงๆอะอันนี้ชาไปซื้อแบบ randomly มากๆนะคะ อุ้ยไม่รู้จะพ่นออกมาเป็นยังไงเลยกลัวทุกคน ทุกคนชอบไปพ่นมา คือมันก็แบบ มันเขียวๆเทาๆแปลกๆอะทุกคน เดี๋ยวมานะไปพ่นในห้องน้ำดีกว่า แต่ละทุกคนมันเหมือนแบบกระป๋องนึงเขียวกระป๋องนึงไม่เขียวอะแต่ว่าก็สั่งเขียวทั้งคู่นะคะ โอ้โหเขียวมาก ซ้ายคือเขียวเลยอะคือแบบมันฟุ้งมากๆเลย ไม่รู้สิวจะขึ้นไหม แต่ว่าก็เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะสเปรย์ให้ดูด้วย ชาทำแบบประมาณเนี้ย เห็นปะมันก็จะออกเขียวๆ เฮ้ย ผมดีเลย เลิศ อ่า ชอบ โอเค ให้มันมีกรอบ ผมอะมันแบบมันเข้มไปหน่อยก็จะเอาสีเนี่ยแต้มนะ เขียวโจ๊กเกอร์เกินไป เราไม่ใช่โจ๊กเกอร์เนอะเราเป็น beetle juice สีดำนะคะ คือทาผมได้ด้วยทุกคน ช่วยเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ อุ้ยคอแบบเหมือนพอดีเลยอะไม่ต้องเติมเพิ่มเลยอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่สูทแล้วก็เนคไทของ beetle juice นะคะ โอ้ย happy ไม่อยากล้างเลยคืนนี้จะนอนแบบนี้ โอ้เท่มากชอบ อื้อหือ ชอบอยากให้เป็นวันฮาโลวีนเลยเนี่ยทุกคน นี่แต่งแล้วลบนี่คือเสียดายมากเลยนะ Oh my god so proud แบบดีใจภูมิใจมากเลย เป็นไงทุกคนลุคนี้เข้ากับชาไหมเดี๋ยวเราจะไปดู reaction คนข้างนอกกันนะคะตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก
บ้ามากบ้ามาก
<laughs> จริงจังวะ
อยู่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดูหน้าชา Beetlejuice สวยปะ
เหมือนโจ๊กเกอร์
โย Beetlejuice สีเดียวกัน เก่งไหมดูแบบว่าไปฮาโลวีนได้เลยปะ
น่ากลัวมากอยู่ไปเซเว่นก่อนเลย
ตอนนี้ไม่ใช่ฮาโลวีนนะคะ แต่เราจะไปถ่ายรูปกัน เอา จี ที มาด้วยเพราะรู้สึกว่า จี ที เข้า แล้วก็สีเวลาใช้เสร็จนะคะ เอากระดาษเปียกเช็ดเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บได้เลย ดูแลง่ายมาก ส่วนฟองน้ำก็ไปล้างน้ำล้าง cleanser ได้เลยนะคะ โอเค ไปละ ดูจบอย่าลืมส่งหัวใจสีเขียวให้นะคะ เหนื่อยมากภูมิใจมาก โอเค บาย ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ